หายไปหลายปี สร้างตำนานสามีเงินผ่อน ภาพล่าสุด พล ตัณฑเสถียร เปิดร้านกลางกรุงหาเลี้ยงตัวเอง เรียกว่าห่างหายจากหน้าจอทีวีไปนานมาก สำหรับอดีตพระเอกดังอย่าง พล ตัณฑเสถียร ที่โด่งดังมาตลอดตั้งแต่เริ่มเข้าวงการในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปี แต่พักหลังมานี้จะเห็นเจ้าตัวเงียบหายไป ซึ่งก่อนหน้าที่หนุ่มพลจะหันหลังให้กับวงการบันเทิง ก็ได้ฝากผลงานไว้อย่างมากมายเลยทีเดียว ทำให้เป็นที่รู้จักและมีแฟนคลับคอยติดตามมากพอสมควร ล่าสุดชีวิตปัจจุบันของ พล ตัณฑเสถียรนั้นได้เปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง ซึ่งเจ้าตัวได้ผันตัวเองมาเป็นพ่อครัวอย่างจริงจัง สอนทำอาหาร เปิดร้านเอง ถ่ายรายการเอง เลยไม่มีเวลาที่จะทุ่มเทให้ทางด้านงานละครสักเท่าไหร่ วันนี้ทางทีมงานเลยขอมาอัปเดตชีวิตวัยเกษียณวงการให้แฟนๆได้ชมกัน จะหล่องานดีขนาดไหนไปดูกันเลย จุดเปลี่ยนนักแสดงกลายเป็นเชฟมืออาชีพ วงจรชีวิตนักแสดงทุกคนเหมือนอาหารที่มีวันหมดอายุ สำหรับ พล ตัณฑเสถียร เข้าใจข้อเท็จจริงนี้ดีทำให้หลังจากสัมผัสชีวิตคนเบื้องหน้าได้ไม่นาน เขาจึงเริ่มคิดและมองหาอาชีพใหม่ เพื่อทำให้ตนเองยังคงอยู่บนหน้าจอทีวีได้ต่อไป แม้จะไม่ได้เป็นนักแสดงเช่นเคย และเชฟกลายเป็นอาชีพที่เขาเลือก ต้องบอกว่าตอนเล่นละครผมอายุ ยี่สิบ กว่าแล้ว ไม่ได้เริ่มเร็วเลย ช่วงนั้นจบปริญญาโทแล้ว ส่วนมากแฟนๆละครของผมจะเป็นผู้ใหญ่ ละครที่เล่นก็ไม่ได้แบบละครชีวิตรักนักศึกษา เป็นละครที่ค่อนข้างบทผู้ใหญ่ แฟนคลับของเราก็อายุเท่าๆกับเรา พอเราโตขึ้นมา แฟนคลับเขาไม่มีเวลามากรี๊ดเราแล้ว เขาจะดูตามบ้าน นั่งเลี้ยงลูก เราจึงต้องโตตามเขา ก็เลยคิดว่าจะมีอาชีพอะไรที่เราจะโตไปพร้อมกับแฟนคลับของเราได้บ้าง เราก็คิดว่าเราลองมาทำอาหารดีกว่า นั่นเป็นจุดเปลี่ยนของพล และพลก็ตัดสินใจทำอาหาร เพราะเราอยากโตไปพร้อมกับแฟนๆครับ หัวใจของการทำงานเชฟกับงานด้านอื่นๆแทบไม่ต่างกันเลย หัวใจของมันอยู่ที่คำว่าความเคารพ เคารพในตัวงานที่เราทำ เคารพในตัวเอง เคารพในผู้ชม ผู้ฟัง เคารพในลูกค้า ถ้าเผื่อเราเคารพในสิ่งที่เราทำแล้ว เราจะทำด้วยความระมัดระวัง เวลาที่โอกาสเข้ามาแล้ว เราจะไม่ทำแบบปล่อยไปที คนจะพูดกับน้องๆรุ่นใหม่เสมอว่า การเดินเข้าหาโอกาสสมัยนี้มันง่ายกว่าสมัยของพลเยอะ เพราะว่ามันมีช่องทางที่ทำให้เราสามารถบอกว่าตัวเราเองคืออะไร ซึ่งบางทีคนรู้จักเราแล้ว